นี่มันเป็นแพตลาดน้ำแต่ชาวบ้านมาพักแพ
กลับก่อนนะครับกลับก่อนนะครับ
เป็นแพตลาดน้ำแต่ชาว
รถผ่านมาเนี่ยนัดเจอ กัน
มันใหญ่อะมันหนักมันทุกนาทีมันก็เยอะนะ
เยอะแต่มันหนัก
ไม่เจอ ขากลับไก่เจี๊ยบแล้ว ขากลับไก่เจี๊ยบแล้ว เองให้มิตรมารับแม่แล้วกัน
เพราะถ้าที่ปักนี้เลยขาหน้าติดแล้วนะ
นั่นไงนั่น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  เดินไปก็ได้
ไม่ตอนนี้ถ่ายไปอย่างนี้ยังครับผมย้อนไปยัง เอาเปรียบ
โอ้ดูขนาดแจก
เอาแล้วในรถนี่ทำไมไม่เอาไปแจกรถคันน่ะ
นี่เขาออกทางนี้นะเขาไม่พอหรอกนะที่แจกอ่ะคือได้มั่งไม่ได้มั่ง
รถไหนครับพี่